สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafan ค่ะ เบิ่งอันนี้แฟนเอ้ยนะทาสีเรือ เพิ่นกำลังไปอันตะเลยผสมสีเพิ่นบ่ เพิ่นอยากเอ็ดแล้วอันปีนี้มันจั่งได้ออกล่องเรือถ้าอากาศดีเสียค่ะ ถ้าว่ามันบ่แล้วมันไปยากเนาะค่ะเนาะ ก็เอ็ดให้มันแล้วซะสิเนี่ย ก็ปานเฮือนหลังนึงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาไปนำน้ำ มีพร้อมทุกอย่างครบหมดค่ะ ตั้งแต่โรงครัว ห้องส้วม ทุกอย่างครบสูตร อันนี้บรรยากาศรอบๆ เด้อจ้ะเด้อ Oh, ze gaat de boot naar in de water zeker?
Wat zeg je?
Ze gaat de boot in de water. Ja. Kan je een beetje herrie maken. Ja.
Ze gaan weer beginnen.
Ja. เพิ่นเอาเรือลงน้ำค่ะ คนก็เจ็ดแปดคนพุ้นนะคะ มันเป็นเครื่องเลื่อนลงเสีย
Stoffertje, zie je? Dat was het. Stoffertje.
<laughs> Zo, alles bij de hand?
Ja, zo goed hoor.
Ja.
Jongens, maar één ding weer gebeurd is.
เอาอันนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ Tutaphafan ก็หน้าท่าเรือเด้อจ้ะเด้อ เอาเจอกันคลิปหน้า เอ้ยก็ได้ไปทำความสะอาดข้างในค่ะ เราจะเอ้ยจังถ่ายลงคลิปใหม่ ก็อันนี้ตอนเช้าๆค่ะ ไปต้มกาแฟก่อนครับ ซั่นก็ได้ มา ฟังเสียงนกเสียงกาฮ้อง เอาค่ะ ลมเย็นๆ อากาศดีดี นกก็หลายๆ นกเป็ดน้ำแฮงหลาย เอาเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีเด้อจ้า